สูตรครับขอกราบนิมนต์ครับท่านอาจารย์ครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอกราบถวายความเคารพพระอาจารย์บุญศรีนานาวุฒโธ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ประธานกรรมการด้วยความเคารพนอบน้อม เจริญพรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ญาณอุโทนะอาจารย์
ครับอาจารย์
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเรียกชื่อผิดนะ นักบาลีนะ
ครับ
ครับครับ
เจริญพร รองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์คุ้มครอง แล้วก็เจริญพรผู้ช่วยศาสตราจารย์ธานี
ท่านสรุปเลยนะเพราะว่าไม่ต้องรำพบทเยอะเพราะว่าสอบเยอะนะท่าน
สุวรรณประทีปนะครับ
สรุปเลยว่าไงว่าเลยนะท่านนะโอเค
ครับผมภาคสมุนิวัฒน์นิปโกอาจารย์
ครับ
ได้ศึกษาในสารนิพนธ์ในเรื่อง
วัตถุประ
วิเคราะห์การเจริญวิปัสสนาภาวนาในโอริมสูตรนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธานีสุวรรณประทีปนะครับ ความเป็นมาความสำคัญของปัญหา พุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรง เพียรเผยแผ่พระสัทธรรมตลอด 45 ปีเต็ม และหลายครั้งที่ทรงดำเนินด้วยพระบาทเปล่าเพื่อไปสอนโดยไม่คิดเห็นแก่ค่าจ้างรางวัล หรือคำสรรเสริญ คำสอนที่เป็นหัวใจหลักของพุทธศาสนา มี3ประการหลักๆคือ สัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง 2 กุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนังคือการบำเพ็ญเพียรทำใจให้บริสุทธิ์ ก็ได้แก่การชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลส โอลิมสูตรหลักธรรมว่าด้วยธรรมที่เป็นฝั่งนี้ และธรรมที่เป็นฝั่งนู้นหมายถึง ธรรมที่ตรงกันข้ามกันในพุทธศาสนา ธรรมที่เป็นฝั่งนี้หมายถึงอกุศลกรรมบท10หรือ โลกิยธรรม ธรรมที่ทำให้สัตว์เวียนวนไม่รู้จักจบจากสิ้น ส่วนธรรมที่เป็นฝั่งนู้นหมายถึงกุศลกรรมบท10หรือโลกุตตรธรรมเป็นสภาวะที่หลุดพ้นจากโลกิยะไม่เกี่ยวข้องกับกามตัณหาทิฏฐิและอวิชชา คำถามวิจัย 1. เนื้อหาและหลักธรรมสำคัญในโอริมสูตรเป็นอย่างไร 2. วิเคราะห์การเจริญวิปัสสนาในโอริมสูตรเป็นอย่างไร วัตถุประสงค์ในการวิจัยในโอริมสูตรครั้งนี้จัดวัตถุประสงค์ไว้ 2 ประการคือ 1. เพื่อศึกษาเนื้อหาและหลักธรรมสำคัญในโอริมสูตร 2. เพื่อ วิเคราะห์การเจริญวิปัสสนาในโอริมสูตร วิธีการดำเนินการวิจัย ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเอกสาร ในคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาปกรณ์วิเศษ รวมทั้งเอกสารวิชาการและรายงานการวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2. เรียบเรียงตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูล ตลอดจนจัดลำดับความสำคัญแหล่งที่มาโดยเปรียบเทียบกับคัมภีร์พระไตรปิฎก 3. กำหนดประเด็นเพิ่มเติมหรือรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ปรับปรุงแก้ไขเนื้อหา 4. วิเคราะห์และสรุปคำตอบปัญหาการวิจัย 5. ตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ 6. ปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาและหลักธรรมของโอลิมสูตร หลักธรรมสำคัญของโอลิมสูตรได้แก่การประพฤติเป็นทางแห่งกุศลกรรม หรือแนวทางประกอบคุณงามความดี อันได้แก่กรรมดีที่ทำให้ไปสู่สุคติ หรือความดีหรือความประพฤติงามสามทางก็คือทางกาย3ทางวาจา4แล้วก็ทางใจอีก3ผลการวิจัยโอลิมสูตร เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยธรรมที่เป็นฝั่งนี้คืออกุศลกรรมบทหรือโลกิยธรรม และธรรมที่เป็นฝั่งนู้นคือกุศลกรรมบทหรือโลกุตตรธรรม การเจริญวิปัสสนาภาวนาในโอลิมสูตร จึงเป็นการปฏิบัติเพื่อเจริญกุศลกรรมบท10และละอกุศลกรรมบท10ละกามคุณ5ละวัตตะ3ละมานะ9และก็เพื่อเจริญวิเวก3ด้วยกระบวนการของการเจริญการพิจารณาธรรมตามแนวสติปัฏฐาน4หลักสำคัญของสติปัฏฐาน4ก็คืออาตาปีสัมปชาโนสติมา มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ ด้วยกระบวนการพิจารณาธรรม4หมวดคือ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จนเกิดวิปัสสนาญาณหรือวิปัสสนาปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่บรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นธรรมที่นำพาให้สัตว์ข้ามฝั่งจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งนู้นครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอในเรื่องของการศึกษาวิเคราะห์การเจริญวิปัสสนาภาวนาในโอริมสูตรเพียงเท่านี้ครับก็ขอเจริญพรอาจารย์คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิได้ติชมครับผม
ขอโอกาสท่านประธานนะครับ พระครูสมุนิวัฒน์นะศึกษาวิเคราะห์การเจริญวิปัสสนาภาวนาในโอริมสูตรนะครับ
ครับ
ท่านโอริมสูตรนี่อยู่ในเล่มไหนนะท่านนะ
เล่มที่24ครับอาจารย์
เยี่ยมที่24ใช่ไหม ผมไปดู ผมตามไปดูงานของท่านในพระไตรปิฎกนะ เอ๊ะ
ครับ
ที่ผมดูนะมันสติปัฏฐานมันมาจากไหนเอ่ย
นี่อาจารย์
ใน ท่านเปิดท่านมีพระไตรปิฎกไหมเนี่ยผมเปิดพระไตรปิฎกเนี่ยผมพยายามจะดูว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยมายังไงท่าน
ครับ ก็เนี่ยอาจารย์ชนเราใดประพฤติตามธรรม
บทไม่ เนี่ย เดี๋ยวเคลียร์นิดนึงก่อนนะเคลียร์หลักธรรมก่อนนะ
ครับ ครับ
ท่านไปเปิดสารบัญนะ บทที่สารบัญบทที่2ก่อนก็ได้สารบัญบทที่2เนี่ย
ครับ
กุศลวิตก กุศลกบฏ10เห็นอกุศลกบฏ10เห็นกามคุณ5เห็นวัตตะ3เห็นวิเวก3เห็นแต่มานะ9นี่ไม่เห็นมันมาไงท่าน ท่านเปิดดูสารบัญ
มานะ ก็คือเนี่ยอาจารย์
หน้าแรก
ทำใจให้จิตให้ผ่องแผ้วครับอาจารย์
ฮะ
ด้วยการละมานะเนี่ยนะครับอาจารย์
ไหนด้วยกันละมานะตรงไหน ไหน
ก็ทำใจให้ผ่องแผ้วอาจารย์ในสารบัญ
ทำใจให้ผ่องแผ้วแล้วไหนมานะอยู่ตรงไหน
อะไรนะครับ
มานะมันอยู่ตรงไหนบัณฑิตพึงชำระตนให้ผ่องแผ้วแล้วมานะอยู่ตรงไหนคำว่ามานะ
ก็การชำระไงอาจารย์
เฮ้ยการชำระแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมานะ การชำระจิตให้ผ่องแผ้วกับการชำระจิตให้ผ่องแผ้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมานะ
ครับ
ฮะ เอาเคลียร์ประเด็นหลักธรรมก่อนนะตัดออกนะมานะนะเฮ้ยมานะ9ตัดออกนะ
ครับ มานะเก้าครับ
เพราะมันไม่มีเนี่ยในพระไตรปิฎกผมดูแล้วมันไม่ได้พูดถึงมานะมันบอกทำจิตใจให้ผ่องแผ้วก็ถ้าทำจิตใจให้ผ่องแผ้วก็สมาธิศีลสมาธิปัญญานะทำแล้วท่านโพชฌงค์7มาไง 2.2.7 เนี่ยมาไงท่าน
2.7โพชฌงค์ครับ
โพชฌงค์7มันมายังไงพระคุณท่าน
มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งอาจารย์
ไหนอะไหนมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งไหน ไหน
ก็ชนเหล่าใดประพฤติตามธรรมในธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วก็มรรคสี่ผลสี่
ไหนไหนอ่ะแล้วไหนบอกว่าโพชฌงค์อยู่ตรงไหนอ่ะ
ต้องเจาะแล้วอาจารย์ผมก็นึกว่าการที่จะไปมรรคสี่ผลสี่ได้ก็ต้องเจริญโพชฌงค์
ฮะ เฮ้ย
ถึงจะไปบรรลุได้ครับนิพพาน
ไม่ใช่เป็นเจริญอริยมรรคมีองค์8นะ
นะครับ
มีไม่คือถ้าเราเปิดในพระไตรปิฎกว่ามีก็ต้องมีไม่มีก็ไม่มีไม่ต้องไปตีความนะ โอเคตัดออกนะ
ครับ ครับ
เคลียร์หลักธรรมก่อนเคลียร์หลักธรรมตัดออกสองหลักธรรมนะ
เราสองสองครับ
โอเคแล้วท่านมาดู3.2เนี่ยสติปัฏฐานสี่มายังไง คือความหมายของวิปัสสนาภาวนาเนี่ยโอเค 3.1 3.2 ก็โอเคมันมายังไงสติปัฏฐานสี่ในการเจริญวิปัสสนามายังไง
มันแยกออกมาจากนี่นะอาจารย์
แยกออกมาจากไหนพระคุณท่าน
หลัก หลักสติปัฏฐานสี่ครับอาจารย์
ไหนอ่ะไหนไม่ในพระไตรปิฎกเขาพูดไหม
ทำให้มันชัดขึ้นไงอาจารย์
พุทธเจ้าพูดถึงสติปัฏฐานสี่ไหม
ครับ
พูดไหม
ก็แยกออกมาจาก3.2อาจารย์
แค่เข้าใจไง
คือแยกให้มันเห็นชัด
3.2 ไม่ถ้าดูใน โอริมาสูตรเนี่ยหน้า306 307เนี่ยมันพูดถึงสติปัฏฐานสี่ไหม
นะครับ
ไม่ในโอริมาสูตรเนี่ยเขาพูดถึงสติปัฏฐานสี่ไหม
ครับก็ไม่ได้พูดถึงหรอกครับแต่ว่าก็เนี่ยนะครับก็ชนเราใดปฏิบัติตามธรรม
ไหนตามธรรมไหนก็ปฏิบัติตามธรรมก็ปฏิบัติตามธรรมก็ถูกแล้วไงปฏิบัติตามธรรมตามธรรมะทำ ก็ถูกแล้วไงถ้าบอกว่าชนเราใดปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่ดิเราเอามาไง
อ๋อ
ใช่ไหม เราจะไปตีแบบ โหกว้างโลกเลยไม่ได้นะไม่มีนะ มีไหม
ครับ
ไม่มีทำไง
ครับตัดครับ
ตัดออกนะครับคือความหมายของวิปัสสนาอะไรเงี้ยก็ไม่ติดใจไม่ติดใจนะครับแล้วก็การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาในโอริมสูตรโอเคนะ 3.1.1 นะครับการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อเจริญกุศล เข้าใจได้แต่ว่า 3.3.2 การปฏิบัติภาวนาเพื่อ ละกุศลนี่ก็
ละอกุศลครับอาจารย์
มันตกไปใช่ไหมตกอะไปใช่ไหม
ครับครับครับตกครับ
โอเคท่านไปดูให้ดีนะ ก็โอเคท่านตัด 3.6 ออก 3.7 ออกแล้วก็
จุดเจ็ด
3.4 ออกนะเพราะไม่เกี่ยวเนี่ย 3.4 3.5 เนี่ย
สามจุดสี่
นะ ตัดออกไปเลยนะเพราะว่ามันผมดูในนั่นในพระไตรปิฎกแล้วมันไม่มีคืออะไรที่ไม่มีในพระไตรปิฎกเราไม่ต้องไปกล่าวถึง นะแต่ว่าถ้าจะกล่าวถึงให้มันคุดอยู่ในเนื้อของกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10หรือการ
ครับ 3.5ได้ไหมอาจารย์
อะไรนะ
3.5ได้ไหมครับ
ใช่ใช่เจริญอริยมรรคมีองค์8มาจากไหนอ่ะ
ก็จะไปนิพพานมันต้องเจริญมรรคองค์
ไม่ เข้าใจคือพระไตรปิฎกว่ายังไงก็ต้องอย่างนั้นโอ้โหไม่งั้นก็ท่านก็ต้องเอามาหมดเลยดิ
ครับ
สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อะไรก็ต้องเอามาหมดเลยไม่ได้คืออย่างนี้เราสารนิพนธ์เนี่ยเราเนื้อหาสาระในพระไตรปิฎกมีเท่าไหร่แล้วเอามาเท่านั้น โอเคนะ
ครับ
โอเคตอนนี้ มาดูไอ้นี่ของท่านนิดนึงนะครับ บทคัดย่อเนี่ยบทคัดย่อเนี่ย ท่านต้องพยายามตอบวัตถุประสงค์ ให้ได้นะคือวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งคือท่านบอกว่าเนื้อหาและหลักธรรม
อาจารย์ท่านแรกนี่ก็อึ้งเลยครับอีกสองท่านต่างเลย
ในโอริมสูตร อะไรนะ อะไรนะท่าน ท่านว่าอะไรนะท่านนิวัฒน์ ท่านเห็นไหมเนื้อหาและหลักธรรมวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งอ่ะ ต้องตอบให้ตรงด้วยว่า เนื้อหาและหลักธรรมในโอริมสูตรมันมีกี่ข้ออันนี้มันยังไม่มีเลยไปอะไรอ่ะไปอะไร
ครับ
คือเว้นทุจริตคือสัมปัตตะวิรัตอะไรสมาทานวิรัตอะไรเนี่ยไปคนละเรื่องเลยเนี่ยไปโลไอ อะไรสมาทานวิรัตจัดเป็นโลกิยสมาทานอะไรไปนู่นสมุเฉทอะไรเนี่ย มันคนละเรื่องนะท่านนะ
มันเป็นว่าไงอาจารย์
ท่านบอกว่าเนื้อหาและ อะไรนะ
งด เว้นไงครับ
ฮัลโหลว่าไงนะ ท่านได้ยินไหม
เป็นเรื่องของการงดเว้น
ไม่ใช่ท่านพูดถึงไอเนื้อหาและหลักธรรมในโอริมสูตรน่ะในโอริมสูตรมันมีเนื้อหาอะไรหลักธรรมอะไรเท่านั้นเอง
ครับ ได้ยินอยู่ครับอาจารย์แต่มันขาดขาดหายหาย
ท่านเห็นไหมน่ะ
ครับก็กุศลกรรมบท10ไงอาจารย์ อ๋อใช่อ๋อ
มันมีอะไรมันมีกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบทแล้วก็มีอะไร
ครับครับ
มี
ครับ
มีอะไรอ่ะมีที่ท่านทำมาน่ะมีกามคุณห้ามีวัตตะมีวิเวกเนี่ยแต่ท่านไม่ได้ใส่มาเลยอ่ะ
กรรมคุณห้าวัตตสามวิเวก
มาละท่านต้องใส่มานะไปปรับใหม่นะ โอเคไหม
ครับครับ
แล้วก็บทพอมาวัตถุพอมาการปฏิบัติรายการ บทวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือ วิเคราะห์การปฏิบัติวิปัสสนาในโอริมสูตรเนี่ยก็เอาเฉพาะที่มีมาใช้นะอย่างอื่นไม่ต้องนะโอเคไหม เห็นประเด็นยัง เนี่ยสติปัฏฐานไม่เขาเรียกไงนะ โพชฌงค์เจ็ดไม่มีไม่ต้องเอามา สติปัฏฐานไม่มีไม่ต้องเอามานะ ถ้าไปดูนะไปดูให้ไหมให้มันตรงกับงานของท่านนะ ทีนี้มาดู บทที่หนึ่งก่อนนะกันนะครับถ้ามาดูหน้าสามหน้าสี่นะ หน้าสามหน้าสี่เนี่ยเชิงอรรถเนี่ยเขาไม่นิยมใส่นะขอบเขตด้านเนื้อหาเนี่ยเขาไม่นิยมใส่เชิงอรรถนะท่านเห็นเชิงอรรถที่12ไหม ท่านเปิดเห็นเชิงอรรถที่12ไหม เห็นไหมท่าน สงสัยจะค้างแล้ว ค้างไหม ท่านนิวัฒน์ อยู่ไหมเนี่ย สงสัยจะค้างเดี๋ยวรอสักแป๊บ ท่านเห็นไหม
ครับ ครับ
แล้วก็คือให้พระท่านไปตัดนะไปตัดเนื้อหาเมื่อกี้เนี่ยพอท่านมา ที่จริงเนี่ยท่านพูดถึงโอริมะสูตรเนี่ยหน้า17เนี่ยหลักธรรมในโอริมะสูตรเนี่ย ท่านเห็นหน้า17ไหม
ครับอาจารย์
ท่านก็ไปเทียบเคียงปาละสูตรไอ ปาละคามิกสูตรไอสคารวะสูตรอะไรเงี้ยนะก็พอได้นะก็พอได้เพราะอาจผมเข้าใจว่าเนื้อหาอาจจะน้อยนะท่านก็เลยใส่ที่จริงท่านน่าจะอธิบายไอโอริมะสูตรเนี่ยให้มันชัดๆโดยที่ไม่เอาสูตรอื่นมาเกี่ยวข้องนะท่านเอาหลายสูตรมาเนี่ยปาละสูตรเอา
ครับ
ปาอะไรปาละคามิสูตรสคารวะสูตรอะไรเงี้ยนะ โอริมะตีละสูตรอ่ะโอเคก็อนุโลมไปนะแล้วก็หลักธรรมที่ปรากฏเนี่ย ท่านก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนื้อหาเนี่ยที่อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ตัดออกเช่นอะไร เช่นหลักสติปัฏฐาน4เนี่ยตัดออกนะ 3.2 เนี่ยตัดออก 3.2 เนี่ยตัดออกแล้วก็ 3.4 ตัดออก 3.5 ตัดออก ตัว 3.6 ก็เป็น
สอง
3.3.4 นะ แล้วท่านมันมายังไงอ่ะไอ้ 3.6 ในการบรรลุธรรมในโอริมสูตรมันมายังไงอ่ะ ท่าน มันน่าจะจบแล้วนะมันมาไงอ่ะ ท่านเห็นไหมท่านเห็นไหม เนี่ย 3.6 การบรรลุธรรมในโอริมสูตรหรือประเภทอะไรประเภทของการบรรลุธรรมมันมายังไงกันเนี่ย มันโผล่มาไงท่าน นะท่าน ท่านนิวัฒน์ ได้ยินไหมได้ยินไหมอ้าวค้างแล้วเหรอ เนี่ยการบรรลุธรรมในโอริมสูตรเนี่ยมันมายังไงเนี่ย อาจารย์ธนีดูนี่แกมันค้างหรือว่าไง ธนิวัฒน์
นิวัฒน์ แกไม่รู้เสียงดังเนี่ยแกหนีเลย
ไม่ต้องขออนุญาตท่านประธานนิดนึงไม่คือจะได้ไล่ให้มันตรงประเด็นครับจะได้ให้มันตรงประเด็นไม่งั้นเดี๋ยว
อาจารย์นิวัฒน์อยู่ไหนแล้วครับ
ท่านนิวัฒน์อยู่ไหนขออนุญาตนิดนึงก็ไล่ให้ตรงประเด็น
มันจะหลุดไป
ไม่สงสัยจะหลุดเพราะว่าเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ท่านนิวัฒน์ท่านดูหน้า80 ดิหน้า80
ครับ 50นะครับ
80 80 5 80
10
เห็นไหม
ครับ
การบรรลุธรรมในโอริมสูตรเนี่ยในพระไตรปิฎกคาถาได้พูดถึงไหมว่าการบรรลุอะไรอะไรได้พูดไหม
ไม่มีอาจารย์
มันมีตัดออกนะเดี๋ยวไปคุยกับที่ปรึกษาต่อกันแล้วกันนะท่านประธานครับ
ครับครับ
ครับ กราบนิมนต์ท่านประธานครับผม
ศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์นะที่ได้ ให้ความชัดเจนกับนิสิต ท่านนิวัฒน์ได้ยินเสียงผมไหม
ครับครับ
พอได้ยินนะ จะทำให้งานของท่านที่ท่านอาจารย์
ครับผม
วิโรจน์ท่าน ได้ไล่หลักธรรมเนี่ยจะทำให้งานของท่านมันชัดขึ้นนะแล้วก็อันไหนที่มันเกินท่านก็ต้องตัดออกอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องนะ นะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จะส่งผลทำให้งานในเรื่องของการเขียนบทคัดย่อ นะอันนี้เป็นบทคัดยาวนะถ้าท่านเขียน เอาหลักๆตามที่ท่านอาจารย์วิโรจน์บอกเนี่ยมันก็จะตรงประเด็นก็จะเป็นบทคัดย่อ นะที่ท่านทำจะเป็นบทคัดยาวไปนะครับนะมันเอาที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ สัญญาครับครับ
เป็นบทคัดยาว
ครับ
แล้วก็ ทางด้านภาษาอังกฤษเดี๋ยวค่อยตามมาเนาะไปตามมา
ครับอาจารย์
ครับ ก็ให้กำลังใจท่านนะไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่ามีนิดหนึ่งท่านในบทที่หนึ่งความเป็นมาในที่ท่านอ้างเองสภาพปัสสะกรณังกุศลสู้ปสัมปทาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ในความเป็นมานี่นะ
ครับ
มีอยู่อันหนึ่งในอันที่สามเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเป็น ไม่ได้มาในพระไตรปิฎกเราเลยหรือท่านไปหาอ้างยังไงนั่นเนี่ยใน อภิธรรมเนี่ยเหรอเป็นอะไรในไหนเนี่ย
ทำโชติกะนะครับ
เนาะ
ครับ น่าจะเป็น คำสรรเสริญนะครับอาจารย์พ่อ
ยังไง ยังไงถ้าเราอยู่ในประเด็นคล้ายๆกันเนี่ยทำไมเล่มอื่นอันอื่นทำไมมีในพระไตรปิฎกหมดล่ะเนาะยังไงฝากเนาะ
ครับ
ครับจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ มีคำตกบ้างอะไรบ้างฉายาของหลวงพ่อพระธรรมวิสุทธิกวีต่างๆในพิจิตรจิตตวโนเนี่ยท่านค่อยไปนิดเล็กๆน้อยๆนะท่านก็ไป
ครับ
เพิ่มเติมเอานะครับนะ แล้วก็
ครับ
ในเล่มก็จะแทรกหน้ามาผิดบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ธรรมดานะครับนะก็
ครับ
มอบหมายท่านอาจารย์ที่ปรึกษาจะได้เพิ่มเติมให้ตรงประเด็นยิ่งขึ้นก็ขอเจริญพรอาจารย์ดร.ธานี
ครับผม ครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ พอดีนิสิต ตกขบวนนะ <laughs> ท่านนี้ <laughs> ทำมาส่งทีหลังครับเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านเข้ามาดูอีกทีครับท่านอาจารย์มีปรับปรุงเยอะเยอะอยู่ครับอาจารย์
ครับ
ถ้าท่าน
ขึ้นไปพรุ่งนี้นะอาจารย์
ครับผมได้ได้ได้พรุ่งนี้ไม่อยู่เนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์ไม่ได้ไปอินเดียก็หลังจากวันที่นู่นนะครับ
ครับ
วันที่7ไปแล้วนะครับที่7ที่8แล้วนะครับครับครับผม
ครับ นัดกันขึ้นไปน่าจะไปวันที่1
ครับครับครับท่านประธานครับก็น่าจะมีแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะปรับตามที่ท่านอาจารย์วิโรจน์แนะนำครับผม ครับท่านประธานครับ
ให้กำลังใจ
ท่านตอบ
ท่านวัดนะนิมนต์ครับ
ครับผมท่านต่อไปครับขอกลับนิมนต์ท่านพระสมบัติครับ คุณทัตโตครับท่านได้ศึกษาเรื่องการเจริญวิปัสสนา